สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับคลิปข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ แบบลัคนาราศีนะคะ อีกเช่นเคยเหมือนเช่นทุกๆสัปดาห์นั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะเอ่อวันนี้ใช้ไพ่สำหรับนี้นะ <laughs> เอ่อ Love Oracle นะคะ เริ่มที่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมถุนนะคะ เขาอยากพูดหรือว่าอยากบอกกับคุณว่า นี่อันนี้ไพ่ใบแรกนะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่ดีพอสำหรับคุณนะคะ แล้วก็มันมีอีกหลายๆอย่างนะ หลายๆเรื่องเลยที่เขาอยากจะพูดอยากจะคุยกับคุณ แต่ว่ามันเหมือนกับโอกาสจังหวะเวลาอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ตรงกันนะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยลึกๆเขาก็ไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ การที่คุยกับคุณทุกๆวันหรือว่าเหมือนคล้ายๆจะจีบ เหมือนจะมีใจแต่ก็เอ๊ะยังไงประมาณนี้คือเขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะอยากเป็นแฟนกับคุณหรือเปล่า แล้วเขารักคุณไหมอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ระยะห่างหรือว่าระยะทางนะคะ ระหว่างคุณสองคนน่ะมันทำให้เขายิ่งยิ่งคิดไม่ตก หรือว่าหาคำตอบไม่ได้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไหม หรือว่าจะพักไว้แค่นี้ คือจะพักไว้แค่นี้คือเป็นแค่คนคุยหรือเพื่อนสนิทพี่น้องที่สนิทที่เอ๊ะดูจะพิเศษหน่อยๆประมาณนี้นะคะ นี่คือลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์เมถุนนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเคขออนุญาตไปต่อกับเพื่อนๆลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์อ่าเมษนะคะ เขาอยากบอกคุณว่า เนี่ย จริงๆอ่ะคนคนนี้คิดเรื่องคุณตลอดเวลาเลยนะ เขาอยากบอกคุณว่าหลายๆครั้งอ่ะ คือเขาอยากจะเลิกคุยกับคุณนะ แต่พอหายไปปุ๊บนิดหน่อยเขาก็จะรู้สึก เอ้ยคิดถึงอีกแล้ว คิดถึงอีกแล้ว ก็เลยโอเคกลับมาคุย แล้วพอกลับมาคุยอะค่ะ มันก็เหมือน เหมือนเขาไม่มั่นใจหรือเขากลัวอะไรบางอย่าง ว่าถ้าคุยเยอะคุยเยอะปุ๊บ ก็จะคุณคุณจะอยากพัฒนาหรือเปล่า อยากได้สถานะมากกว่านี้หรือเปล่า แล้วเขาเองอะก็เหมือนไม่รู้ว่าตัวเองอะอยากจะพัฒนาไหม เขาก็เลยเหมือนพอคุยกันเยอะแล้วความรู้สึกมันเริ่มมากขึ้น อะไรมันเริ่มจะดีเขาก็ถอยห่างออกไปนะคะ เนี่ยแล้วเขาอะรู้สึกว่าโอเค การถอยห่างของเขาเนี่ยมันจบแล้วนะ แต่พอผ่านไปสักแป๊บเขาก็รู้สึกว่าไม่เอาคิดถึงอะอยากกลับมาคุยอีกอย่างเงี้ยค่ะ เออ นี่ไงเห็นไหมเค้กพูดไปแล้วนะคะเมื่อกี้ว่าเวลาเขาหายไปอะหายไปได้แป๊บนึงเขาคิดถึงเขาจะกลับมานะคะ แล้วพอทุกอย่างมันเริ่มดีเนี่ยเขาก็จะเฮ้ยไม่ได้ละเดี๋ยวจะต้องเป็นแฟนแน่เลยเขาก็จะเหมือนหายไปอีกประมาณนี้เป็น on on off off นะคะ ทุกครั้งเนี่ยที่หายไปจะคิดถึงนะ เวลากลับมาคุยก็จะยิ่งชอบยิ่งคิดถึง แต่เขาคงมีเหตุผลของเขานั่นแหละนะคะ ที่เหมือนกับอาจจะไม่ได้บอกให้คุณรู้อะไรเงี้ยว่าทำไมเขาถึงพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปมากกว่านี้ไม่ได้ ทั้งที่ตัวเขาอะรู้สึกถึงคุณนะ แล้วเขาก็ชอบคุณค่อนข้างมากด้วย เพราะถ้าไม่ชอบมากเขาคงตัดคุณไปแล้วแหละ แต่อันเนี้ยเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเหมือนกับ หายไปก็คิดถึงอะ แต่พอมีอยู่ก็ไม่รู้จะพัฒนากันยังไง ประมาณนี้นะคะ ลัคนาราศีเมษ <laughs> โอเค อ่ะ ไปต่อนะจ๊ะ กับลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มีนนะคะ เขาอยากบอกคุณว่าอะไรไหนดูสิ ว้าว เขาอยากมีอนาคตร่วมกันกับคุณนะ เวลาที่เขานึกถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย เขานึกถึงแต่เรื่องดีๆ แล้วก็ชื่นชมคุณเสมอเลยนะคะ ตัวเขารู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็มีแรงดึงดูด เอ่อ ให้เขาชอบ ให้เขารัก ให้เขาหลงอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างมากเลยนะคะ มีน อ่า ในอดีตเนาะ หรือปัจจุบันนี้ก็ได้นะคะ ตัวเขารู้สึกว่า เออ ที่ความสัมพันธ์นี้มันไปไม่รอด หรือที่มันพังลงอ่ะ มันเป็นเพราะตัวเขาเองนะคะ อืม แล้วก็มีบุคคลที่สาม หรือปัจจัยที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณที่เป็นตัวบุคคลนะคะ แฟนเก่าคนนั้นคนนี้เข้ามาจีบได้หมดนะคะ หรือปัจจัยที่สามอาจจะหมายถึงเวลาไม่พร้อม เวลาไม่พอนะคะ ยุ่งเรื่องงานเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็เลยเหมือนกับ แต่ส่วนใหญ่เค้กมองว่า energy มาจากฝั่งเขานะ เพราะเขาอะรู้สึกว่ามันเป็นเพราะตัวเขาอะที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันหยุดชะงักหรือไปไม่รอดหรือต้องจบลงอะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าเหมือนคล้ายๆ pause หยุดไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้นะคะ ไปต่อนะคะกับเพื่อนๆ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ตุลนะคะ เขาอยากบอกคุณว่า อืม เขารู้สึก รู้สึกผิดคล้ายๆเลือกคนผิดอะ เขาเหมือนเลือกทิ้งคุณไปแล้วไปเลือกคนอื่น เลือกกลุ่มคนหรือเลือกคนอื่น แล้ว แล้วเขาก็พบว่าจริงๆแล้วคนเหล่านั้นน่ะ เฟก ไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจกับเขา เท่าที่คุณให้ใจเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาขอโทษนะ อยากจะขอโอกาสด้วยนะคะ แล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป ขอโทษกับสิ่งที่เขาเลือกอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาอะรู้แล้วว่าตอนนี้เขาเลือกคนผิด แล้วเขาก็เหมือนกับถ้า ถ้า ถ้ามีโอกาสอีกครั้งน่ะ เขาก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปแบบเป็น long term หรือว่าคบกันไปในระยะยาวนั่นเองนะคะ เนี่ย เขาอยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีต แต่คือไม่มีใครย้อนเวลาได้อยู่แล้ว เพราะงั้นเนี่ย ถ้าคุณสามารถให้อภัยเขาได้ เขาก็ขอโทษ แล้วก็ถ้าคุณให้โอกาสเขาได้ เขาก็อยากจะขอโอกาสนั่นเองนะคะ ลัคนาราศีดาวจันทร์ตุลประมาณนี้นะคะ โอเค ไปต่อนะ กับเพื่อนๆลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พิจิกนะคะ เขา อ่ะ แป๊บนึง เขาอยากบอกคุณว่า เขาคิดไม่ตกเลย คือคิดตลอดเวลา คิดเรื่องปัญหาระหว่างคุณกับเขา คอนฟลิกต์ หรือว่า หรือว่าเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันนะคะ มุมมองที่มันต่างกัน เขาอยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะแก้ไขปัญหานี้ได้ เพราะว่าสิ่งที่เขารู้สึกต่อคุณน่ะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับ มันไม่เหมือนคนอื่น ระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันมี connection บางอย่าง หรือว่าเป็น soulmate คือเขารู้สึกว่าคุณน่ะ เป็น เนื้อคู่เป็นคู่แท้ของเขาอะไรเงี้ย เขาก็เลยอยากจะแก้ปัญหาเหล่านี้ ซึ่งตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะว่าจะแก้ปัญหายังไง เออ แต่อยาก อยากแก้ปัญหานะคะ หลายๆครั้งอ่ะ ตัวเขารู้สึกหึงหวงนะ รู้สึกว่า อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณ จะได้มีสิทธิ์เต็มที่อะไรเงี้ย แต่เขาเหมือนกับ ถ้ามีคนมาจีบคุณอะไรเงี้ย เขารู้สึกเขาหึง เขาอยากควบคุมคุณ เขาอยากเป็นเจ้าของคุณอะไรเงี้ย อือฮึ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าพูดแบบนี้มันอาจจะดูเห็นแก่ตัว แต่ว่า ถ้า ถ้าคบกันแล้วมันยังมีปัญหาเหล่านี้อยู่ เขายังไม่อยากจะคบ หรือตัวเขาต้องการเวลาเพิ่มเติมในการคิดว่า คือถ้าตอนนี้เขาเงียบนะคะ เขาต้องการเวลาในการคิดแก้ไขปัญหาว่าทำยังไงเราจะทะเลาะกันน้อยลง เราจะไม่เถียงกัน เราจะไม่เหมือนเกิดปัญหาเดิมๆซ้ำๆอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาไม่อยากเลิกกับคุณ ถ้าเกิดได้คบกัน เพราะว่าคุณคือ Soulmate ก็คือว่าที่เนื้อคู่เขาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ในขณะที่ยังตกลงปรงใจยังแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เนี่ย เขารู้สึกว่าเป็น เป็นห่วงแล้วก็หวงแล้วก็หึงคุณด้วยนะคะ ถ้ามีคนอื่นเข้ามายุ่งมาคุยกับคุณนั่นเองนะคะ โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กุมนะคะ ตัวเขายังมี หลายๆเรื่อง มีนิสัยหลายๆอย่างนะคะ ที่จะต้องเหมือนกับ แก้ แล้วก็เรียนรู้ หรือ ถ้าให้เขามาคบกับคุณตอนเนี้ย มันก็ไปกันไม่รอดหรอก เพราะมันยังมีปัญหาบางอย่างอยู่ที่เขาจำเป็นที่ต้องแก้ไขเป็นเรื่องของนิสัย แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวของเขาเองอะนะคะ แล้วก็ ตัวเขา ถ้าเขาเคยทำให้คุณเจ็บ เขารู้สึกแย่มากๆนะ ที่เคยทำให้คุณเจ็บ แล้วก็ถ้าในกรณีที่เออยังไม่เคยทำหรอก แต่ว่าเนี่ยเขารู้ตัวว่าตัวเองมีนิสัยแย่อะไร เพราะงั้นเขาต้องไปแก้ไขก่อน เพราะถ้าเขาไม่แก้เนี่ย เขาจะรู้สึกแย่มากๆ ถ้าเขาทำให้คุณเจ็บหรือว่าเสียใจนะคะ ในตอนนี้เขายังไม่สามารถให้คอมมิตเมนต์ ให้สัญญาหรือว่าให้สถานะที่มั่นคงกับคุณได้ เพราะว่าเขาต้องไปเนี่ยจัดการเรื่องแรกนี้ก่อนนะคะ อะไรที่คุณต้องการเขายังให้ไม่ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็ เขามองว่าใน ในเวลาเนี้ยตอนนี้ ชะตาฟ้าลิขิตอะไรเงี้ยกำหนดมาว่าให้คุณกับเขาเนี่ยต้องเดินแยกทางกัน เพื่อไปเรียนรู้ไปเติบโต เพราะงั้นเนี่ยตอนเนี้ยถ้าเราสองคนหมายถึงคุณกับเขาอะนะจะต้องแยกกันเดิน มันก็ไม่เป็นไร ขอให้เข้าใจว่าเขาไม่อยากทำให้คุณเจ็บ แล้วก็เขาไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณต้องการในตอนนี้ได้นะคะ ประมาณนี้นะ ลัคนาราศีกุม โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์พฤษภนะคะ เขาอยากบอกคุณว่า มีบุคคลอื่นนะ มีบุคคลอื่นเป็นใครก็ได้นะคะ ญาติพี่น้องแฟนกงแฟนเก่าเพื่อนที่ทำงานใครก็ได้นะคะ มีบุคคลอื่นที่บุคคล มีบุคคลอื่นที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันชะงัก หรือว่ามีปัญหา หรือว่าต้องพอสต้องหยุดนะคะ ตัวเขามีความคิดหรือว่ามีจินตนาการเนาะถึงคุณในเชิงเรื่องของความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ก็คือถ้าพูดภาษาปากก็จะเป็นเขาจินตนาการถึงคุณด้วยเวลาที่เขาแบบ เอ่อ มีความปรารถนาลึกๆในใจอะนะคะ ตามสัญชาตญาณดิบของมนุษย์เรานี่แหละ ความต้องการตาม ตามธรรมชาติอะค่ะ เออ เขาต้องการคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เวลาที่เขารู้สึกแบบนั้น เขาจินตนาการถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาไม่กล้าบอกความรู้สึกที่แท้จริงของเขาต่อคุณนะ ไม่กล้าพูด เพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เป็น เป็นสิ่งที่บังคับเขาอยู่ ทำให้เขาพูดไม่ได้ อาจจะเป็น คือแล้วแต่คนอะนะคะ แล้วแต่สถานการณ์ แต่มันมีข้อจำกัดบางอย่างที่ทำให้เขาพูดไม่ได้ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ นี่ไง บุคคลที่เคพูดอะ อันเนี้ย อาจจะเป็นเพื่อนนะคะ Family ก็ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือบุคคลเหล่านี้ไม่โอเค หรือว่าเป็น เป็นอุปสรรคที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้หยุดชะงักหรือไปต่อไม่ได้นั่นเองนะคะ หรือถ้าสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นครอบครัวของเขา พ่อแม่เขาไม่ยอมรับคุณประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็นี่คือข้อความจากเขาถึงคุณนะ โอเค ไปต่อนะคะที่ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์สิงห์นะคะ เขาอยากบอกคุณว่าคุณทำให้เขาอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขารักคุณนะ เขารักคุณแล้วก็ อืม เครู้สึกว่าสำหรับบางคนน่ะ คำว่าเขารักคุณน่ะ เขารักคุณจริงๆ แต่สำหรับบางคนน่ะ เขาพูดเพื่อให้ได้มาซึ่งเซ็กส์นะคะ อ่า มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่มันย้อนแย้งนะ ถ้าพูดแบบเนี้ย แต่ แต่มันก็สำหรับบางคนจริงๆที่เขาอยากจะบอกคุณว่า เออ ระหว่างเราสองคนน่ะ มันยังพัฒนาไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะ นอกจากเพื่อนพิเศษ หรือ friend with benefit หรือเป็น เป็นเพียงแบบคู่นอนประมาณนี้ค่ะ อืม คุณเป็นเหมือน idealistic partner หรือว่าเป็นคนที่ ที่เขาใฝ่ฝัน คนที่เขาอยากจะมีความสัมพันธ์ด้วย เป็น เป็นคนที่เขาฝันถึงมาตลอดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย มัน มันเป็น มันเป็นความจริงใช่ไหมที่เขาได้เจอหรือว่าได้รู้จักคุณในชีวิตจริงอะ เพราะคุณคือคนในฝันของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนกับทำให้เขาทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะยังไงจะซ้ายจะขวา แต่ที่รู้ๆคือเขาชอบคุณมากๆ ถึงขั้นพูดคำว่า I love you ออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอะมีนิสัยที่ต้องแก้ มีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะ แล้วเขาก็เหมือนกับมีคุณเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะเป็นคนที่ดีขึ้น วันหน้าวันไหนก็ไม่รู้ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองได้นะคะ แบบที่เขารู้สึกว่าเขาดีพอละ เขาก็อยากจะเหมือนกับบอกรักคุณแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปประมาณนี้นะคะ โอเค ไปต่อนะ กับเพื่อนๆลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มังกรนะคะ เขาอยากบอกคุณว่า เขารู้สึก <laughs> เขารู้สึกว่า อันหนึ่งเขาทำตัวไม่ถูกเวลาอยู่ใกล้ๆคุณ สอง เขารู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ย มัน มันดีพอแล้วเหรอสำหรับคุณอะไรประมาณนี้ค่ะ เขารู้สึกว่าเขายังมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ ที่มันขาดอะ เออ เวลาที่อยู่ใกล้คุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรไม่เหมาะสมกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อะไรที่เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่เป็นความทรงจำระหว่างคุณกับเขาอะ เขาจำได้หมดเลยนะ แล้วเขาก็เหมือนกับเก็บเป็นความทรงจำดีๆตลอด เวลานึกถึงก็จะมีความสุขตลอดอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยากถามคุณว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเป็นแค่เขาหรือเปล่าที่ชอบคุณ เขารู้สึกว่าเป็นเขาฝ่ายเดียวที่ชอบแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็เหมือนกับมีใจให้คุณนะคะ เออ แต่เขาคิดว่าคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาแบบที่เขาชอบคุณอะไรประมาณเนี้ย อืม I'm not ready เนี่ยอาจจะหมายถึง หมายหมายความได้หลายแบบ ที่ขอตีความหมายแบบแรกก่อน แบบแรกคือเขาเหมือนอยากจะบอกคุณว่า ถ้าสมมุติคุณจะบอกเขาว่าเฮ้ยไปไกลๆ อย่ามารัก อย่ามาชอบเขา คุณไม่ได้ชอบเขา เขาคงจะเสียใจอะไรประมาณเนี้ย เขาไม่พร้อมที่จะฟังนะคะ แต่ว่าถ้าในอีกกรณีนึงเนี่ย เฮ้ย อยู่ดีๆคุณมาฟังข้อความแบบนี้ปุ๊บ แล้วเขาไป คุณไปโพ้งพางว่าแบบ เฮ้ย เธอชอบเราเหรอ มาเป็นแฟนกันไหม แล้วเขาก็จะเหมือนกับตกใจอะว่า เฮ้ย คุณชอบเขาเหรอ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือเขาทำตัวไม่ถูกนั่นเอง จริงๆไพ่ใบนี้อาจจะบอกว่าให้ค่อยเป็นค่อยไปในความสัมพันธ์ด้วยกันอะไรประมาณนี้ แต่เขามีใจให้คุณอยู่แล้ว เออ โอเค <laughs> ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ธนูนะคะ ธนูไม่ธนูนะคะ โอ้ คุณเป็นรัก เป็น the love of my life <laughs> เป็น เป็นรัก รักเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นรักของเขาที่เป็นรักครั้งสุดท้ายในชีวิต ไม่อยากรักใครอีก อยากรักคุณคนเดียวประมาณเนี้ยค่ะ คุณเป็นคนเดียวนะที่อยู่ในใจเขาเสมอมา เขารักคุณมาก แล้วก็เหมือนจิตใจเขานึกถึงคุณผูกพันกับคุณตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยตัวเขามีการวางแผนนะ อยากจะชวนคุณไปทานข้าว อยากชวนไปดูหนัง อยากชวนไปทำนั่นทำนี่อะไรเงี้ยค่ะ อยากคุยด้วยแล้วก็ชวนไปแบบเหมือนออกไปเดทอะค่ะ แล้วก็เขารู้สึกไม่เป็นตัวของตัวเองเลย เวลาที่เขาคุยกับคุณหรือว่าอยู่ต่อหน้าคุณอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาชอบคุณมาก เออ ชอบมากจริง ชอบแบบชอบใช้คำว่ารักได้เลยนะคะ เพราะว่าใบนี้ก็ออกมานะ You're the love of my life ก็คือรักมากนั่นเอง รักแบบ เป็นหนึ่งเดียวและคนเดียวในใจตลอดกาลอะไรประมาณนี้ค่ะ เออ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กรกฎนะคะ เขาอยากบอกคุณว่า ตัวเขาเนี่ยมีความกลัวนะในเรื่องของการ คอมมิต หรือว่าการตกลงคบหาหรือการให้คำมั่นสัญญา เขากลัวนะคะ กลัวว่าจะทำไม่ได้ กลัวว่าตัวเองจะผิดหวัง กลัวว่าจะทำให้คุณเสียใจ คือมันเต็มไปด้วยความกลัวนะคะ เขาอยากบอกว่า ตัวคุณน่ะ เหมาะสมนะ แล้วก็สมควรที่จะได้รับความรักที่ดี ได้เจอคนที่ดีกว่าเขานะคะ โห ข้อความยาวมาก อ่านแป๊บ ที่เขาเหมือนกับ เขาเหมือนกับไม่ค่อยคุยกับคุณ หรือว่าอยู่ดีๆหายไป มาคุยแป๊บนึงแล้วหายไป นั่นเพราะว่าชีวิตส่วนตัวเขามันยุ่งเหยิงนะคะ วุ่นวาย ทั้งเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องอะไรเต็มไปหมดเลย แล้วเขาก็ไม่อยากให้ energy ของเขามารบกวนคุณ หรือทำให้คุณ เอ่อ ต้องกังวลใจหรือไม่สบายใจไปด้วยนั่นเอง เขาก็เลยเหมือนกับไม่ค่อยคุยด้วยนะคะ Oh my god Twin Flame โอเค ถ้าคุณเชื่อเรื่อง Twin Flame หรือว่า Soulmate นะ ตัวเขาเองอ่ะก็รู้สึกนะระหว่างคุณกับเขาอ่ะว่ามันมี มีเยื่อใย มีสายใยอะไรบางอย่างที่ผูกพันกันไว้นะคะ ในแบบที่อธิบายไม่ได้นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นเหมือน Twin Flame หรือว่าเป็น อยู่ในช่วงหนึ่งอ่ะขั้นตอนของ Twin Flame หรือว่าคุณอาจจะเป็นเนื้อคู่เป็น Soulmate กันประมาณนี้นะคะ เขาเองก็รู้สึกนะว่าเขากับคุณผูกพันกันมาก ผูกพันแบบแปลกๆอธิบายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม โอเค ไปต่อนะกับเพื่อนๆ ลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กันนะคะ เขาอยากบอกคุณว่ายังไงบ้าง วันหนึ่งเขาจะหาทางนะ วันหนึ่งเขาจะหาทางกลับมารัก กลับมาเจอ กลับมาหาคุณ นะคะ ตัวเขาเนี่ยแอบส่องแอบมองคุณอยู่ตลอดเลย ไม่เคยไม่คิดถึงนะ เขาขอโทษนะ คือเขาอยากบอกคุณว่าเขาขอโทษ อาจจะขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมา แล้วก็ โอ้ my god เขาขอโทษแล้วเขาก็คิดถึงคุณ คิดถึงก็เลยมีการส่อง ส่องออนไลน์อะไรเงี้ย เขาเป็นห่วงคุณตลอด ไม่เคยลืมคุณเลย แล้วก็ยัง ยังคิดถึง ยังห่วงหาเสมอตลอดเวลานะคะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะ บอกให้คุณได้รู้เนาะ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ